สวัสดีค่ะ พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยใบงานกัน ในกิจกรรมการทดลองการนำไฟฟ้าของวัสดุ จากที่เราได้ทดลองกันไป อันนี้เราให้คาดคะเนกันไปแล้ว เอาละ และมาดูกัน จากที่เราทดลองที่ครูทำให้ดูแล้วก็ที่ครูส่งคลิปวิดีโอไปให้ มาดูกันเลย ลวด อ่า เส้นลวด เส้นลวด ไอ้ตรงช่องของการคาดคะเน นักเรียนใส่มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่มีการผิด เพราะว่าเป็นการคาดเดาของนักเรียน ดังนั้น เส้นลวดพอเอาไปทดลองต่อเข้ากับ อ่า วงจรไฟฟ้าของเรา เส้นลวดผลการเป็นทดลองเป็นไงเอ่ย อ่า สว่างนั่นเอง อ่า เขียนลงไปว่า สว่าง การนำไฟฟ้าเป็นยังไงเอ่ย เมื่อหลอดไฟสว่างดังนั้นมันก็จะเป็นยังไงเอ่ย เป็นการนำไฟฟ้า เอาล่ะ อันที่สองผ้า เป็นไงเอ่ย ผ้าเป็นยังไงเอ่ย เราเอาไปทดลองแล้ว หลอดไฟเป็นไง ไม่สว่าง อ่า ดังนั้นเราก็เขียนในช่องว่า ไม่สว่าง เมื่อไม่สว่างการนำไฟฟ้าเป็นยังไงเอ่ย ก็จะไม่นำไฟฟ้า อ่า อลูมิ อลูมิเนียมฟอยล์ หลอดไฟก็สว่าง เมื่อสว่างก็นำไฟฟ้า กระดาษ อ่า ไปจิ้มแล้ว เสียบแล้ว ทำให้ดูแล้ว หลอดไฟก็เป็นไงกระดาษก็ไม่สว่างเหมือนเดิม อ่า การนำไฟฟ้าก็จะเป็นไม่นำไฟฟ้า ตะปู อ่า ตะปูเป็นเหล็กเนาะ อ่า เป็นเหล็กพอไปเสียบปุ๊บไฟสว่างขึ้นมาเลย ดังนั้นเขียนลงไป เมื่อสว่างก็นำไฟฟ้า หนังยาง อ่า เป็นยางเนาะ ยางไม่สว่าง เมื่อไม่สว่างก็จะเป็นไงเอ่ย ไม่นำไฟฟ้า ทองแดง อันต่อมาทองแดง ทองแดง หลอดไฟ สว่าง เป็นไง สว่างก็ต้องนำไฟฟ้า สุดท้ายไม้ อ่า ไม้ไม่สว่าง เมื่อไม่สว่างก็ไม่เหมือนเดิม ไม่นำไฟฟ้า เอาล่ะ หน้านี้นักเรียนคนไหนถูก ติ๊กถูกได้เลย อ่า ติ๊กถูกได้เลย แล้วเรามาสังเกตว่า สิ่งที่ อ่า นำไฟฟ้าส่วนใหญ่มักจะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียม อ่า จะทำให้ไฟสว่าง แล้วก็จะเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้า ส่วนที่ไม่สว่างก็จะเป็นผ้ากระดาษ ยาง แล้วก็ไม้ อ่า มาทดลองแล้ว หลอดไฟไม่ติด ดังนั้นพวกนี้จะไม่นำไฟฟ้า เอาละ มาต่ออีกหน้าหนึ่ง อ่า หน้าหนึ่ง อะไรที่เป็นตัวนำไฟฟ้า แล้วก็เป็นฉนวนไฟฟ้า ครูบอกแล้วว่าตัวนำไฟฟ้าก็คู่กับฉนวนไฟฟ้า เหมือนกับตัวนำความร้อนก็จะคู่กับฉนวนความร้อน เอาละ มาใส่กันทีละตัวกันดีกว่า ตัวที่หนึ่ง ไม้ไผ่ อ่า ไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป็น เป็นอะไรเอ่ย เป็นฉนวน เพราะเป็นไงเอ่ย ไม่นำไฟฟ้า ก็เขียนลงไปว่า ไม้ไผ่ อ่า ฉนวนไฟฟ้าก็คือไม่ ไม่นำไฟฟ้านั่นเอง เหล็ก อ่า เราบอกไปแล้ว เหล็กอลูมิเนียมก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้า เราเลือกไว้แล้วปุ๊บ เราขีดไว้ด้วย เราจะได้รู้ว่าเราเลือกไปแล้ว แก้ว อ่า แก้ว แก้วเป็นฉนวน กระดาษ อ่า เราเลื่อนไปทีละอันเนาะ กระดาษเป็นฉนวน ทองแดง อ่า ทองแดงเป็นอะไรเอ่ย เป็นตัวนำ เงิน อ่า เงินก็เป็นตัวนำ ยางเป็นฉนวน อ่า นักเรียนที่ทำแล้วตรวจกับครูได้เลย พลาสติก เป็นฉนวน อ่า เขียนลงไป พลาสติก ผ้า จำได้เนาะ ผ้าเป็นฉนวน ไส้ดินสอ อ่า จากที่เราทดลองมา ไส้ดินสอของเรา เป็นไงเอ่ย เราทดลองสองไส้เนาะ ถ้าเป็นไส้ดินสอ สอง บี ของเรา เป็นไงเอ่ย เป็นตัวนำ แล้วก็อีกอันนึงที่เราทดลองกันไปคือไส้ดินสอแบบ เอช บี ไฟไม่ติด ดังนั้นไฟไส้ดินสอจะมีสองอันเนาะที่เราทดลอง ไส้ดินสอแบบ เอช ดี ก็จะเป็นฉนวน อ่า แต่ใครจะเขียนด้านไหนครูไม่ว่าไม่ผิด สังกะสีเป็น ตัวนำ ตะกั่ว เป็นตัว นำ อลูมิเนียมฟอยล์อ่า เป็นตัวนำ เขียนไม่พอมาเขียนข้างล่างต่อแล้วนะ ฟอรออยฟอยล์อ่า สุดท้ายด้านล่าง อ่า วงจรไฟฟ้าวงนี้มีอยู่ทั้งหมด อ่ะ เป็นวงเลย วงจรไฟฟ้า ยังไงเอ่ย เห็นไหมวงจรไฟฟ้าตัวนี้ เขาบอกว่าให้เอา A วัสดุ A กับวัสดุ B มาลองต่อ เรียนไปแล้วเนาะ ทวนอีกหนึ่งครั้ง วงจรไฟฟ้าก็จะประกอบไปด้วยหลอดไฟ ถ่าน สาย สายไฟ แล้วก็วัสดุ วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า ของเรา เอาล่ะ วัสดุ A อ่า บอกว่า วัสดุ A ตัวนี้ถ้า A เป็นทองแดง ตัวนี้นะ A เป็นทองแดง B เป็นแก้ว A เป็นทองแดง B เป็นแก้ว หลอดไฟจะสว่างไหม อ่ะ มาดูทีละตัว ทองแดงเป็นตัวนำ แก้วเป็น อะไรเอ่ย เป็นฉนวน ดังนั้นตัวนำกับฉนวนตัวนี้เป็นตัวนำ ถ้าเป็นด้านนี้มันติดอยู่แล้ว แต่พอมาเจอด้านนี้ปุ๊บเป็นไงเอ่ย เป็นฉนวน ไฟวิ่งมา แล้วเป็นไงเอ่ย ไม่นำแล้ว แปลว่าตรงนี้ก็เป็นไงเอ่ย หลอดไฟก็จะ ไม่สว่าง ถ้าจะสว่างได้จะต้องเป็นยังไงเอ่ย จะต้องเป็นตัวนี้ต้องเป็นตัวนำ ตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวนำ แปลว่าทั้ง A และ B จะต้องเป็นตัวนำไฟฟ้าทั้งคู่ หลอดไฟหลอดนี้ถึงจะสว่าง แต่ถ้าเป็นตัวนี้เป็นฉนวน ตัวนี้เป็นตัวนำ หลอดไฟยังไงก็ไม่ติด หรือถ้า A เป็นฉนวน B เป็นตัวนำ ก็ไม่ติด อ่า ถ้าหลอดไฟจะติดได้ทั้งสองฝั่งจะต้องเป็น เป็นอะไรเอ่ย เป็นตัวนำไฟฟ้าทั้งคู่ เอาล่ะ มาดูกันต่อ ข้อที่สอง เงินเป็นตัวนำ ไส้ดินสอของเราเป็นอะไรเอ่ย ตัวนำ ดังนั้นหลอดไฟของเราก็ สว่าง A เป็น อ่า ดู A สิ A เป็นอะไร เป็นตัวนำ ยางเป็น ยางเป็นฉนวน ตัวนำบวกด้วยฉนวนเป็นไง เป็น เป็นไง ไม่สว่าง ต่อมาอันต่อมา อลูมิเนียมฟอยล์ กับสังกะสี อลูมิเนียมฟอยล์เป็นตัวนำ สังกะสีก็เป็นตัวนำ ดังนั้นหลอดไฟของเราก็จะ สว่าง อ่า เขียนลงไปได้เลย ต่อมาพลาสติกข้อสุดท้าย พลาสติกเป็น ฉนวน เหล็กเป็นตัวนำ เราบอกแล้ว ฉลุ ฉนวนบวกตัวนำก็จะเป็น ไม่สว่าง เอาล่ะ นักเรียนที่ ทำแล้วตรวจจากใบงานใบนี้ทั้งสองใบนี้ได้เลย ใครที่ถูก อ่า ใครที่ทำถูก ติ๊กถูก อ่า ตัวอย่างติ๊กถูก อ่า ติ๊กถูกยังไงเอ่ย อ่า ติ๊กถูกเลย ถ้าหนูมีปุ๊บ หนูติ๊กถูก ข้อไหนหนูมีหนูถูกได้เลย สว่างไหม ถ้าถูกก็ติ๊กถูก ผิดติ๊กผิด ง่ายๆ ถูกติ๊กถูก ผิดติ๊กผิด ไม่เป็นไร อ่ะ สำหรับอาทิตย์นี้การเฉลยใบงานก็จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ